สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าคำอธิษฐานเทพมังกรนะครับช่วงกิจกรรมนี้ทำแล้วได้อะไรบ้างแล้วทำยังไงไว้ที่ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด นะครับเดือนหน้านี่นะครับก็ราวๆสิบแปด วันนะสำหรับกิจกรรมนี้ส่วนรูปแบบของกิจกรรมนะครับก็จะง่ายๆทุกคนนะจะเป็นการสะสมนั่นเองนะครับสะสมไอเขาเรียกว่าอะไร ไอเนี้ยไอสีเหลืองๆตรงเนี้ยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเดินนี่นะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับพอสมมติคุณสะสมเนี่ยในการเดินแต่ละก้าวนะครับมันจะมีใช้ทั้งหมดว่าใช้ทั้งหมดกี่อันนะยี่สิบอันนี้ยี่สิบแล้วก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยนะครับโดยคุณเนี่ยก็จะต้องเลือกนะครับว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ส่วนฝั่งขวาจะได้เป็นพวกอีโมจินะครับแล้วก็เดินไปเรื่อยจะถึงตรงกลางก็คือเอฟเฟกต์สังหารแบบว่าไม่ถาวรเนี่ยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำมาเช่าทำไมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> อยากขายขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ยรางวัลจะเป็นแบบนี้ทุกคน รางวัลทั้งหมดมีดังนี้นะครับผม สั้นๆง่ายๆนะครับก็คือการสะสมอ่าไอ้เหลืองๆเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในเดินในการเดินนี่นะครับง่ายๆง่ายไหม ง่ายมากเลยกิจกรรมมีแค่นี้ทุกคนแล้วก็ของรางวัลเนี่ยผมคิดว่า ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งเยอะนะครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยนะตั้งสิบแปดวันแต่ว่าไม่ได้พวก skin หรือว่าอะไรได้แค่แบบกรอบโปรไฟล์ถาวรนอกนั้นจะเป็นเอฟเฟกต์ warp ที่ไม่ถาวรด้วยนะครับก็กิจกรรมเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับโอ้โหโคตร จะกึ่มเลยกึ่มจัดมีแค่เนี้ย กึ่มสุดๆเลยนะครับไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับโอ้โหโอเคคือผมแปลกใจมากเลยว่าช่วงนี้ จี เอ็ม เขาไม่ค่อยอันนี้เลยนะปกติแจกไม่จริงแจกจริงครับผม สวัสดีคุณสกายนะครับผมสวัสดีคุณโจเซฟนะครั้งนี้ผมต้องได้วุฒิภานะครั้งเกือบ เกือบได้ตลอดเลยนะครับขอให้ได้นะครับผมนึกว่าจะสุ่มกับโปรไฟล์โว้ใครจะสุ่มสวัสดีคุณอีวอตี้ด้วยผม ตังไม่มีนะอันนี้ ตังมีแต่ไม่สุ่มนะผม สวัสดีคุณอาร์ทูเรียนะครับสวัสดีคุณกิตนะสวัสดีคุณภาพยังแตกเลยนะผมคุณสกายแอบปั๊มมาเนี่ย คุณสกายแอบปั๊มมาเนี่ย นะครับก็จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้ภาพมันแตกทุกคนแต่ภาพมันแตกเองผมไม่เกี่ยว นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกด แคปหน้าจอก่อนเอาไปทำปกนั่นคือผมแคปตรงนี้เลยไงผมไม่สน ถ้าใครดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า อ่าสองหกแล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้นะไม่ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะกิจกรรมนี้มีแค่นี้จริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ถึงห้านาทีหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวหาคลิป ROV ที่ผมเล่นใส่ไว้แล้วกันนะครับโชว์สเต็ปเทพไปหนึ่งทีดูประวัติของผมดิ ชนะรัวๆเลยเห็นปะ ไม่น่าพูดเลยเสร็จ นี่ใครมาส่องผมอะเมาคีลูกหมาป่ากรอบสวยจัด โอ้ยนี่ใครอะมีแฟนยังคะตัวเองจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบาย
เงินนำจะจัดยังไม่ตายเลยฮะชิบหายแล้วครับบัดนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าเกียมขิด ผมรอค่าตอน dark สิบห้าจะเกิดดีกว่า timing น่าจะดีที่สุดเนี่ย เพราะว่าค่าตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร โอ้ยไม่ได้อะไรแต่ใส่ไปแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วมาตายตอนนี้แบบนี้เกมโมเมนตัมเปลี่ยนเล็กน้อยเลยฮะโอ้โหงามงอกอย่างนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยเลยนะอย่างนี้เหมือนฝั่งเขาเล่นไม่ค่อยเป็นคอมเลยแหละผมว่าฟอร์เรนโลมไม่ได้แบบว่าว้าวสบาวอะไรขนาดนั้นนะผม เข้าไปกับเพื่อนหน่อยครับเข้าไปกับเพื่อนหน่อย โอ้ยหมดตี้โอ้โหฟอร์เรนถ้าช่ำมีกระอักมีกระอักใช่ครับผมแต่ว่าฟอร์เรนเขาแบบว่าไม่ค่อยดู map เท่าไหร่นะเขาแหลมเปียวมากเลยนะผม สี่สิบดาวจริงหรือเปล่านะแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นนำเข้าโอ๊ตไปแล้วนั่นเองนะครับนี่ โอ้แล้วแล้วดูเหมือนว่า ผมจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าฟังไม่ชัดเลย ได้ปะครับ อ๋อ เอ็ม วี พี อีกแล้วเบื่อจริงสจวตในสี่สี่ดาว เล่นไปหาวไปยังได้ เอ็ม วี พี อยู่ งงจัด